ว่าจะ YouTube VCT Pacific Stage หนึ่งก็ใกล้จะเริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาวิเคราะห์กันว่าทีมไหนจะได้ไป Master Toronto บ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันครับ เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้น ก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gastopup อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย ก็การแข่งขันครับ ก็จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ ทุกคนก็ใครสนใจก็สามารถมาดูแข่งหรือว่า watch party กับจัดได้ในช่องนั่นเองนะครับ คู่แรกก็จะเป็นคู่ ดี เอฟ เอ็ม เจอ Global นั่นเองนะครับ เวลาบ่ายสามซึ่งมันแบ่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะกลุ่มอัลฟาก็จะมี หก ทีม ดี อาร์ เอ็กซ์ Gen G ดี เอฟ เอ็ม Paper Rex Global แล้วก็ Boom แล้วกลุ่ม Omega จะมี t one Talon หนองชิม อาร์ คิว Zeta แล้วก็ Secret นั่นเองเนาะแต่ละกลุ่มจะเข้า Play Off ได้กลุ่มละ สี่ ทีมนะครับ ใช่ไหม แล้วก็ไปสู่ Master Toronto ได้แค่อีก สาม ทีมนั่นเองนะครับ ก็ผมว่าเดี๋ยวจับเป็นกลุ่มแล้วก็ดูดีกว่า จากแต่ละกลุ่มเนี้ยมีทีมไหนมีสิทธิ์ออกมาจากกลุ่มเพื่อไป Play Off กันก่อนนะเอาจากกลุ่มอัลฟากันก่อนนะ ดี อาร์ เอ็กซ์ Gen G ดี เอฟ เอ็ม Paper Rex Global Boom อย่างแรกที่น่าสนใจก็คือ Global ได้ตัวจริงกลับมาละ Global ครับ อ่าแพทริคูนะแพทริคูเขาว่ากันว่า ไอ้นี่ตัวคม ไอ้นี่ตัวคม แล้วก็ในซ้อมก็ยิงยับอยู่แต่ที่ผ่านมามาไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องวีซ่าเขาก็เลยเสียดาย แต่เขาบอกว่าไอ้นี่โหดจริง Global ดูดี แต่ก็ไม่รู้ ส่วน Paper Rex เสริมทัพมาเป็นคนชื่อว่าแบทแมนเอ้ยไม่ใช่แบทแมนแพทแมนครับแพทแมนนะผม <laughs> แบทแมน <laughs> เออแต่ว่าเป็นตัวสำรองจะแข่งอีกที stage สองแต่ว่า stage นี้ก็ชุดเหมือนเดิม อืมแต่เอาจริงๆนะ ถ้าดูจากทรงที่ผ่านมาแล้วก็มีโอกาสมากสุดอะ Gen G ดี อาร์ เอ็กซ์ Paper Rex และผมว่าบูม ถ้าบูมไม่ขี้โชกนะครับ เพราะว่าตัวลั่นทั้งนั้น ตัวยิงยับยับทั้งนั้นนะครับบูมสำหรับผม Global รู้สึกว่าทีมรวมดาวรุ่งก็จริง แต่ก็นะ ไม่เคยไม่เคยมันมัน work ว่ะ global ว่ะเรื่องอาจจะเป็นทั้งภาษาเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสารวิธีการเล่นมันคนละแนวกันหมดเลยอะห้าคนอะมันชอบเซนอะไรแปลกๆมา ส่วน ดี เอฟ เอ็ม off season อย่างโหด ใน season ตัวใครตัวมันนะ เออ ก็ สำหรับรอบนี้นะครับเอาสี่ทีมก่อนนะที่ผมรู้สึกว่ามีสิทธิ์นะครับมาใส่ใน mid ก่อนนะ ก็คือ Gen G ดี อาร์ เอ็กซ์ เอ่อ Paper Rex แล้วก็ อ่าแล้วก็ Boom ไว้นี้ก่อนไว้นี้ก่อนโอเคป่ะสำหรับกลุ่มนี้ และกลุ่มนึงครับ t1 Talon หนองชิม Red Force อาร์ คิว Zeta Secret t1 ยังไงก็ควรได้ล่าสุดชนะ Master Bangkok มานะแล้วฟอร์มสุดโหดมี ที โอ เอ็ม วี พี ยิงยับ แต่ละคนลั่นลั่น ถ้ายังฟอร์มเดิมอยู่ผมว่าไม่มีใครสู้ได้ครับสำหรับในกลุ่มโอเมก้านะเอาไปเลยที่หนึ่งนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องได้มา ส่วน Talon อันนี้จะหาว่าผมอวย แต่จัดว่า ไทยห้าแล้วว่ะแชท มันต้องได้มาปะวะ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าจิตพิมมี่พี่ทีมสามคนนี้ คู่หูที่ยิงกันหมดนะครับคนหนึ่งสั่งสองคนยิงมันมันไปได้ดีแต่ตอนนี้มีกล้อง กับ ที เอส วาย วาย ที่ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่น้องอยู่ Academy แล้วน้องยิงยับมาก ตอนซ้อม Academy ชุดหลักก็ซ้อมด้วยกันก็น้องก็ยิงแบบยิงเยอะจริง และตอนนี้มันไทยห้าสื่อสารอะไรมันก็ไม่มีปัญหา แต่มีเรื่องกังวลอยู่อย่างเดียวว่า Frost เป็นฝรั่ง นักแข่งเป็นห้า ไทย ตอนนักแข่งห้าไทยคุยกันอะฟรอสมันจะเข้าใจป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเอเอบีบีเฮ้ยตุ๋ยตุ๋ยเฮ้ยนั่นเข้านี่เข้าฟรอสแบบ เฮ้ เฮ้ มันจะมี moment อย่างงี้ป่าวะไอ้ฟอสฟอสนั่งเกาหัวพูดเหี้ยอะไรกันวะไม่รู้ไม่ไม่ไม่เข้าใจสักคำ นะแต่ผมว่ามีสิทธิ์นะครับ ผมว่า Talon เป็นหนึ่งทีมที่ควรได้เพย์ออฟนะครับผม อีกหนึ่งทีมที่ผมว่าจะได้เพย์ออฟนะ คู่หูคู่เก่าเรานะครับอยู่ด้วยกันมาตลอดซีเข็ดนะครับผม ผมว่าพวกเคนี้เก็บความแค้นมานาน ควรเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ อยากให้เซต้ามากเลยนะเว้ยแต่ว่า roster นี้ผม ดูล่าสุดมายัง จะพูดว่ายังรู้สึกไม่ค่อยไม่เห็นความมั่นใจอ่ะ
มึงซะไรกูเดี๋ยวกูต่อยพูดดีดี
ขอโทษครับลูกพี่ขอโทษขอโทษครับลูกพี่ฟอส ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะรั่ว สด อาร์ คิว อ่ะ อาร์ คิว ดูมีทรงเยอะกว่านะเว้ย ลองชิมเด็กใหม่ คือณตอนนี้ผมให้ t1 Talon และ Secret อีกหนึ่งทีมที่ผมจะให้นะผมว่าเป็น อาร์ คิว ไม่ให้หนองชิมเพราะว่าเอาจริงหนองชิมถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าไอ meta Neon และต้องให้เครดิตดัมบีไว้ตอนนั้นคือมันเล่นนีออนแบบสุดตีนจริงอะแต่ตั้งแต่นีออนโดน nerf อะพวกเขาก็ยังโหดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ายังดึงประสิทธิภาพตัวเองมาไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแต่ก็ไม่รู้นะครับรอบนี้ patch ใหม่นะครับผมก็จะมีเวเลเข้ามาเล่นด้วยใน Stage One ไม่รู้ว่ามีทีมไหนสามารถเล่นเวเลจนจุดสูงสุดได้แล้วหรือเปล่าหรือหา combo อะไรโหดได้ไหมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันส่วน อาร์ คิว ครับหน้าตาคุ้นเคยครับผมว่าเป็นทีมที่ all rounder ดีโค้ชก็ดีวอลเบิร์ดกับอีวอกนะครับดูดูทรงดีครับผมส่วนเซต้าผมว่าคงน่าจะเป็นม้ามืดอะ Secret โค้ชออกแล้วไม่เก่งแล้วจัดเอาดี player มันเก่งเว้ย player มันอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันรู้มือกันอะกูเลยว่า Secret มีสุดในความคิดกูก็เลยจะให้ไม่อันนี้รอก่อนนะอันนี้คือสำหรับ Play Off นะครับอันนี้ยังไม่จัดดีๆอันนี้คือเอาก่อนว่าอ่ะที่ได้มา Play Off ใช่ไหม Secret t1 Talon แล้วก็ อาร์ คิว อ่ะตอนนี้จากแปดทีมนี้โอกาสที่จะไปทอรอนโตได้จริงๆนะเว้ยทีมแรกที่ให้นะครับ <laughs> ผิดอันผิดอันโทษที t1 ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วอะมาเตอร์แบงคอกกูว่ามันมันเห็นทุกอย่างแล้วอะนะเรื่อง performance เรื่องเอมเรื่องแผนทุกอย่างมันของจริงนะอีกหนึ่งทีมที่ผมว่าเป็นไปได้นะครับทันแล้วนะผมเมื่อกี้มุกเมื่อกี้มุกอันนี้อาจจะโอยนิดนึงนิดนึงนิดนึงขอแต่ขอนิดนึงขอนิดนึงคือมันมีมันมี Paper Rex เอ้ยมี Gen G กับ ดี อาร์ เอ็กซ์ ก็จริงแต่กูว่า Talon ไทยห้าพลังคนไทยอ่ะแล้วมันเด็กไทยห้าคนที่เรารู้ว่าใน rank มันเดือดมากอ่ะแล้วในแข่งมันก็ยิงกันหมดอ่ะผมว่าโทรอนโตครับรอบนี้และสุดท้ายผมว่าทีมนี้น่าจะกลับมาอยู่ในจุดของผู้นำแปซิฟิกอีกหนึ่งรอบนะครับ Gen G ผมว่าน่าจะเป็น Gen.G มากกว่า ถ้าเทียบ ดี ไอ ตอนแรกก็เป็นคิดว่าเป็น ดี ไอ นะ แต่ ดี ไอ มาโกะคนเดียวไม่ไหวว่ะ พูดจริง ไม่ไหวจริง ต้อง Gen.G ว่ะ sorry man ส่วน Toronto Chance มีพลิกโอกาสไป Toronto นะ ผมให้ผมให้ ดี ไอ มีสิทธิ์สลับ มีสิทธิ์สลับ อันนี้ผมให้เลย แล้วก็ ทีมที่ผมคิดว่ายังจะเหมือนเดิม แบบว่า mid ก็คือแบบเหมือนเดิม ไม่ได้ว้าว ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ คงเป็น Paper Rex กับ อาร์ คิว นะผม แล้วก็ Secret ผมว่า Nice Try โบน่าน่าจะหลุดนะผม อันนี้ ส่วนมามืด ในใจนะ อย่างแรก Global แล้วก็อย่างสอง Boom นะครับ อันนี้ผมว่า global แบบแบบที่บอกไปว่าทีมมันอาจจะดูแปลก มีการฟอร์มทีมที่งงๆ กับ player ที่ไม่ได้มาแข่ง สักพักหนึ่งแล้วอะแต่แพทริคคูผมว่าอาจจะเป็นไพ่ไม้ตายของเขาก็ได้นะ ก็เลยอาจจะให้ dark horse นะมามืดมามืดมีสิทธิ์แบบไต่แบบรัวๆๆๆๆนะผม ส่วน next time ก็ ดี เอฟ เอ็ม Zeta แล้วก็หนองชิมว่ะ อันนี้คือความคิดคร่าวๆของผมสำหรับ Master Toronto นะครับ ว่าใครจะได้ไปบ้างแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน VCT Pacific Stage หนึ่งนั่นเองนะผมก็แล้วทุกคนคิดไงก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วย และไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ